กระบี่เดี๋ยวพาไปกินกุ้งแค่ระนองนะคะ
อันนี้เราว่าจะส่งน้องยิงออมเข้าแข่งขันพอดีเลย
สู้ตายเลยนะคะ
แข่งขันกินกุ้งก้าว
<laughs> โดยประมงจังหวัดระนองค่ะเขาก็ได้มีการจัดการแข่งขันกินกุ้งขาวค่ะแล้วก็ผู้ที่ชนะเนี่ยจะได้รับรางวัลเป็นกุ้งขาวสด3 โลในเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระนองค่ะ สำนักงานประมงจังหวัดระนองค่ะได้มีการจัดการแข่งขันกินกุ้งขาวค่ะในงานเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระนองประจำปี 2566 งานนี้จัดกันที่ลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลเมืองระนองมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าแล้วก็ประชาชนในจังหวัดระนองรวมไปถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดระนองให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายให้กับประชาชนทั่วไปทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ
ครับซึ่งการแข่งขันกิ่งกุ้งข้าวดังกล่าวนะครับแบ่งการแข่งขันออกเป็นรอบนะครับนาซี่รอบละ10ทีมทีมละ2คนไม่จำกัดเพศและอายุแต่ละทีมที่เข้าแข่งขันต้องกินกุ้งขาวนะครับจำนวน1โลหรือประมาณ20-22ตัวและต่อโลนะ
อืม
ก็ให้หมดก่อนเวลานะครับก่อนให้โดยเร็วที่สุดซึ่งบรรยากาศคึกคักสนุกสนานทำกลางกลองเชียร์ส่งเสียงเชียร์กำลังใจลุ้นกันเลย ทีมชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้กุ้งกระบาลทีมละ3โลแล้วก็ไปกินกันเบื่อเลยส่วนผู้แข่งขันที่กินกุ้งไม่เม็ดสามารถหิ้วกุ้งที่เหลือไปกินต่อที่บ้านมันไม่เคยกินแล้วไหมนะครับสถานเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัยกับส่งเสริมการท่องเที่ยวระนองนะครับมีถึง8 สิงหาคมณลานเล่นส่งหน้าเทศบาลเมืองระนองนะครับนี่บางคนกินหน้าตาไม่รู้มีความสุขไหมนะครับ
น่าจะมีความสุขและแต่ว่าน้องวานนี่พอแกะเปลือกที่มันเสียเวลานะเดี๋ยวถ้าปีหน้ามีเลยลองหักหัวเนี่ยลองกินทั้งเปลือกเลยเพื่อที่เร็ว
โอ้ โหไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวนะ
นะครับ